สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเรื่องการใช้ เวลา ให้คุ้มค่านะครับ แต่ผมอาจจะวาดไม่ตรงนะ นึกถึงนาฬิกาครับ ทุกคนเห็นนาฬิกาเนี้ยตั้งแต่เด็กจนโตแล้วเนาะ นะครับ ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน ทั่วโลกทุกมนุษย์ทุกคน นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมอยากให้คนคิดอย่างนี้ฮะ คนที่บอกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเวลาโดยเฉพาะเรื่องความรักนะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ชอบพูดว่าไม่มีเวลาให้ผู้ชาย นะครับ 24 ชั่วโมงเนี่ยแตกเป็นแบบนี้ครับทุกคนทำงานส่วนมากกี่โมงครับ อาตีว่าครับ8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นถูกไหมฮะ8 ถึง 5 โมงเย็น นะครับ8 ถึง 5 โมงเย็นกี่ชั่วโมงครับ9 10 11 12 13 14 15 16 17นะครับก็คือ9ชั่วโมงถูกไหมฮะ ตีว่า9ชั่วโมงบางคนอาจจะทำนานกว่านี้นะผมเข้าใจนะบางคนทำงานบางบริษัทก็ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมอะไรเงี้ยนะ ก็อันนี้เป็นว่า average แล้วกันนะ9ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือทำเวลาทำงาน24ชั่วโมงเนี่ยลบไป9เหลือเท่าไหร่ครับ24ลบ9เหลือ15ถูกไหมฮะ เหลือ15ชั่วโมงถูกไหม นะครับ15ชั่วโมงเนี่ย นี่คือทำงานนะคนเราทำงาน ก็ต้องเหนื่อยก็ต้องกลับมานอนถูกไหมครับคนเรานอนกี่ชั่วโมงครับปกติ คนเราส่วนมากนะ average นอน 6-7 ชั่วโมงถูกไหมครับ 6-7 ชั่วโมงถูกไหม แสดงว่าเมื่อกี้ มี15แล้ว นะครับนอนไปอาตีว่า7ชั่วโมงแล้วกันผมรวมเวลาบางคนอาจจะนอน6แต่ว่าตื่นมาอาบน้ำนู่นนั่นนะใช่ไหม15ลบ7เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ8ชั่วโมงถูกไหม เหลือ8ชั่วโมงถูกไหมครับ8ชั่วโมงเนี่ย ไอ้ตอนเวลาทำงานเนี่ยนั่นคือเวลาทำงานจริงๆยังไม่ได้รวมเวลาเดินทางถูกไหม เดินทางบางคนอยู่ในกรุงเทพแน่นอนครับคุณรถติดไปกลับ2 3 4 ชั่วโมง เดินทางผมขอเฉลี่ยแล้วกัน2ชั่วโมงแล้วกันนะก็คือเช้า ไปชั่วโมงนึงเย็นเลิกงานกลับชั่วโมงนึงเป็น2ชั่วโมงนะ บางคนอาจจะนานกว่านี้ผมเข้าใจแต่ว่าอ่ะ average แล้วกันนะ เท่ากับเมื่อกี้8ใช่ไหม8ลบ2ชั่วโมงครับ เหลือ6ชั่วโมง แสดงว่าเราจะเหลือเวลาจริงๆเนี่ย เวลาที่เหลือเนี่ย ที่ทุกคนควรจะเหลือนะฮะ คือ6ชั่วโมง ทุกวัน อันนี้ไม่รวมอันนี้หมายถึงวันทำงานนะไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ วันทำงานเนี่ยคือทุกคนจะเหลือเวลา6ชั่วโมงนะครับคุณจะถึงบ้านถึงห้องประมาณกี่โมงกี่ทุ่มกี่ยามก็แล้วแต่ ถ้าคุณทำงานเวลาประมาณนี้นะครับต่อให้เข้ากะกลางวันกะกลางคืนก็ลองแปลงเอาแล้วกันนะแต่ส่วนมากจะเหลือประมาณนี้เหลือประมาณ6ชั่วโมง6ชั่วโมงเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าคนเราเนี่ย เล่นมือถือไปเนี่ย นะครับหรือโซเชียลเนี่ย เฉลี่ยนะครับ 2-3 ชั่วโมงนะฮะ ต่อวัน ผม2ชั่วโมงแล้วกันนะ3ชั่วโมงบางคนอาจจะบอกว่านานเกินไป ตีว่าอันนี้เหลือ6ใช่ไหมฮะ6ลบ2เหลือ4ครับ เหลือ4ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยมันน้อยมากถูกไหมครับทุกคนรู้ดี นะฮะ ดูหนังเรื่อง2เรื่องก็จบแล้วนะครับหรือบางทีบางคนทำ ธุระอย่างอื่นทำอาหารนะครับรดน้ำต้นไม้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรืออะไรก็แล้วแต่ หมดไปอีกเยอะนะครับออกกำลังกายฟิตเนสนู่นนั่น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เนี่ยเหลือประมาณ 3-4 ชั่วโมงนี้ แสดงว่ามนุษย์เราเนี่ยส่วนมากเนี่ย จะมีเวลาใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยแค่ 3-4 ชั่วโมงเองนะฮะ 3-4 ชั่วโมงเอง มันฟังดูน้อยนะฮะแต่คุณรู้ไหมว่า 3-4 ชั่วโมงเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้เลยถ้าคุณ ทำอะไร สักอย่างกับชีวิตตัวเองเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองในทุกๆวันนะครับ อาตีว่า4ชั่วโมง นะครับ ปีหนึ่งมี365วันใช่ไหมผมคูณ300วันแล้วกันนะ เพราะว่าอีก65วันบางทีอาจจะขี้เกียจวันหยุดนู่นนั่นอะไรอย่างนี้นะ4คูณ300เท่ากับ 1,200 ชั่วโมง ถูกไหมฮะ 1,200 ชั่วโมงเนี่ย คุณรู้ไหมว่าอะไรที่มันเป็นพันชั่วโมงเนี่ย มันถือว่าเราเนี่ย มีประสบการณ์มีความสามารถเชี่ยวชาญเก่งกาจ กับสิ่งนั้นๆมากเลยนะครับ ใครเป็นผู้ชายเล่นเกมจะรู้เลยว่าคนไหนที่เล่นเกมเป็นพันชั่วโมงเนี่ยคือถือว่าเก่งละ โดยเฉพาะผู้ชายที่เล่นเกมแบบใน Steam มันจะมีตัวจับเวลาเนี่ยคือถ้าเล่นเกมไหนเราไปส่องดูอ่ะโอ้โหเล่นเป็นพันชั่วโมงคือแม่งเก่งเลยถูกไหม เหมือนกันครับผู้หญิงเหมือนกันครับ คุณผู้หญิงคุณลองนึกภาพคุณ ทำอาหารหรือเล่นโยคะเล่นอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้หญิงชอบทำเป็นพันชั่วโมงอ่ะคุณคิดว่าคุณเก่งไหม เก่งเลยแหละ เก่งเลยแหละถูกไหมฮะ นี่คือแค่ปีเดียวนะ นี่คือ1ปีภายใน1ปี ถูกไหมครับแสดงว่า แค่ภายใน1ปีเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้จากคนธรรมดากลายเป็นคนเก่ง เก่งกาจเฉลียวฉลาดมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญชำนาญเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ภายใน1ปีทุกคนทำได้ครับ โดยที่คุณมีเวลาแค่ 3-4 ชั่วโมงต่อวันเอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองคิดดูอีกทีนะครับว่าการที่คุณบอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยจริงๆแล้วคุณมีครับแต่คุณแค่จัดการเวลาไม่เป็น นะครับไม่ว่าจะเรื่องความรักบางคนบอกว่าเอ้ยเลิกงานก็ดึกแล้วไปฟิตเนสต่อไม่มีเวลา มีแฟนนู่นนั่นจริงๆแล้วคุณมีครับคุณจัดเวลาไม่เป็นเพราะคุณไม่เคยคิดเป็นระบบระเบียบแบบนี้ คุณปล่อยให้ชีวิตตัวเองไปตาม ความรู้สึกมากเกินไป ผมไม่ได้บอกมันไม่ดีนะมันดีผมก็เป็นคนชิลนะแต่ว่า ถ้าเราไม่เคยหยุดคิดแล้วมองอะไรแบบนี้ เราจะเสียเวลาไอ้ 3-4 ชั่วโมงเนี้ยไปทุกวัน โดยที่เราไม่ได้อะไรเลยคือ1ปีเราจะไม่ได้เลยเลยครับเราจะเหลือศูนย์ เข้าใจไหมเนี่ยคือจากศูนย์อะศูนย์คูณ300อะหรือศูนย์คูณล้านเนี่ยมันก็คือศูนย์ครับ ลองนึกภาพนะฮะสมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณบอกไม่มีเวลาให้ผู้ชายไม่มีแฟนฉันโสดติดเที่ยวนู่นนั่นคุณลองมีเวลาให้ผู้ชายสักแค่ชั่วโมงเดียวก็พอครับ ครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับโทรคุย กับผู้ชายครึ่งชั่วโมง15นาทีก็ได้ โทรคุยกับเขาเนี่ยสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยมันก็หลายชั่วโมงแล้วฮะ คุณรู้ไหมว่าการคุยเกิน7วันเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ พิเศษมากนะสำหรับคนสมัยนี้เพราะว่าคนสมัยนี้คุยแค่ไม่กี่วันเนี่ยก็หายแล้ว แต่ถ้าคุณคุยกับใครที่แบบเป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์ได้เนี่ยนั่นคือถือว่าเฮ้ยมีโอกาสคบสูงแล้ว มีโอกาสเป็นแฟนสูงแล้ว ถูกไหมฮะเหมือนกันครับเรื่องออกกำลังกายคุณเล่นวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับคุณไปตีแบด คุณตีปิงปองเล่นอะไรก็แล้วแต่โยคะฟิตเนสวิ่งบนลู่วิ่งครึ่งชั่วโมงนะฮะ30นาที คุณวิ่ง30นาทีทุกวันอะ เดือนเดือนหนึ่งคุณลดไปกี่กิโลแล้วฮะน้ำหนัก ถูกไหมฮะแล้วคุณทำต่อเนื่องเป็นปี คุณหุ่นดีแน่นอน นะครับเปลี่ยนจากเวลาที่ไปกินบุฟเฟ่หมูกระทะปิ้งย่างเนี่ย มาเข้าฟิตเนส นะผู้ชายก็เหมือนกันเปลี่ยนจากมึงเล่นเกมเนี่ย 3-4 ชั่วโมงหรือว่าเล่นข้ามวันข้ามคืนเนี่ยลองเปลี่ยนเอาเวลาเล่นเกมหรือว่าไปเตะบอลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย 3-4 ชั่วโมงที่เหลือเนี่ย เอาไปทำอย่างอื่นดีออกกำลังกายก็ได้ครับจริงๆเตะบอลมันก็คือออกกำลังกายนั่นแหละแต่คือ บางทีบางคนติดเตะบอลแล้วติดเพื่อนไปเที่ยวต่อนั่นต่อนี่มันทำให้ชีวิตมันไม่ได้มีอะไรมีคุณค่ามากกว่านั้นนะครับ คือหรือเอาไปศึกษาอะไรที่เราอยากรู้เพิ่มเติมผู้ชายนะลงทุนทำธุรกิจฟังพอดแคสต์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพิ่มคุณค่าให้ตัวเองภายใน1เดือน1ปีเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อย่างแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลย นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือผมมาสอนการ จัดการเวลาชีวิตตัวเองให้ทุกคนเนี่ยได้ลองหยุดคิดนะครับเพราะผมมั่นใจว่าคนส่วนมากคุณไม่เคยได้หยุดคิดเลยคุณไม่เคยได้ break down มาเป็นแบบนี้เลย คุณก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลา ดังนั้นถ้าคุณบอกว่าตัวเองไม่มีเวลา อยากให้คุณคิดใหม่ นะครับ ทุกคนมีเวลาเท่ากันหมด 24 ชั่วโมงครับ ทำไมคนอื่นเขา มีเวลาไปฟิตเนสครับ เขาก็ทำงานหาเงินเหมือนคุณนั่นแหละครับเขาก็ทำงาน9โมง9ชั่วโมง10ชั่วโมงเหมือนคุณนั่นแหละครับทำไมเขายังมีเวลาเหลือไปฟิตเนสได้ครับ แต่ทำไมบางคนทำงานเข้าเวลาเดียวกัน บริษัทเดียวกันด้วยซ้ำแต่ทำไมบอกว่าไม่มีเวลาไปฟิตเนส ถูกไหม ดังนั้นนะครับ อยากให้ทุกคน รักตัวเองให้มากขึ้นนะครับ เพิ่มคุณค่าให้ตัวเองมากขึ้น นะครับ เพราะถ้าทุกคนมีคุณค่ากับตัวเองแล้วเนี่ย คุณก็จะพบเจอกับอะไรดีๆมากขึ้นนะครับ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักก็ด้วยนะครับ ล้วนแล้วมาจากการจัดการเวลา อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับนะอ่ะโอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ หรืออยากให้ผมมาพูดแบบไหนอะไรยังไง คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ บ๊ายบาย